เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับปลัดเทศบาลคนใหม่ ที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นวันแรกค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรภูมิปัญญาและห้องปลัดเทศบาลนครแม่สอด อาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงาน รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและพนักงานเทศบาลนครแม่สอด ให้การต้อนรับนายสมบุญหิรัญยโชติซึ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลนครแม่สอด โดยมีคณะติดตามจากจังหวัดลำพูน เชียงใหม่และเชียงราย ที่นำโดยคณะสงฆ์อำเภอลี้จังหวัดลำพูน และกัลยาณมิตร พร้อมด้วยข้าราชการกองช่าง จากเทศบาลเมืองแม่เหียะ ซึ่งนายสมบุญหิรัญยโชติย้ายมาจากเทศบาลเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเดินทางมาถึงเทศบาล คณะผู้ติดตามได้ร่วมกันมอบสิ่งของแสดงความยินดี และเมื่อถึงเวลาอันควร ทางคณะสงฆ์ได้เริ่มเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ท่านปลัดคนใหม่ของเทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้